เอียง วันนี้เราก็จะไป Kaiyukan คายุ มันคืออะไรนะ Aquarium เราก็จะเดินไป เอ๊ะ เดินไปขึ้นรถไฟฟ้า โอ้วันนี้ง่วงงวันนี้ง่วงนอนมากเลยทุกคน
ฝนตกด้วยวันนี้
ใช่ วันนี้ฝนตกอีกแล้ว แต่แล้วเราก็ต้องเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเอง อยู่กับรถไฟฟ้าแหละ
ได้เราจะไปมิโดชิโดะ
ใช่กัน
สายเขียวแล้วก็สายแดง
ตอนนี้เราอยู่สายสีเขียว ซึ่งเราต้องนั่งไปอีก 4 สถานี แล้วก็ออกทาง 2 แล้วก็เดินต่ออีกประมาณ 10-15 นาที แล้วแต่ความเร็วที่เราเดินแล้วก็ถึงแหละ
ฝนตกหนัก
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี
โอซากาโกะ
ใช่ เพราะว่าเราจะไป Aquarium ป้ายอยู่ข้างหลังเห็นไหมทุกคน วันนี้ความเหมือนกัน
คือเหมือนกันมาก
คาร์ดิแกนและก็เสื้อข้างใน อันนี้ลายฉลาม นี่ลายปลาดาว ถึงแล้วทุกคนไม่ถึงว่าถึงทางออกสถานีนะ ยังไม่ได้ลงไปข้างล่าง
สภาพอากาศวันนี้นะคะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้ว เราก็ทำการเดินไปที่ Aquarium นะคะทุกคน ระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นแบบเขา paint แบบกระถางต้นไม้น่ารักมากทุกคนแบบเป็นลายสัตว์ต่างๆ ระหว่างทางก็จะเห็นแบบพ่อแม่พาเด็กมาเที่ยวนะคะ ทุกคนก็คือจะพาเดินข้ามถนนจูงมือกันน่ารักมาก ตรงนี้ก็คือใกล้ความจริงแล้วมันคือแบบทางที่เดินขึ้นไปสู่ Aquarium
เราจองรอบ 9:40 ไว้นะคะทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงแล้ว เดี๋ยวน่าต้องเข้าไปแบบ เข้าไปลองดูว่ายังไง
ซึ่งคนญี่ปุ่นเคร่งเรื่องเวลามากก็คงต้องเข้าตามเวลาแล้วค่ะทุกคนถึงแม้เราจะมาเร็วกว่าแบบสักพักหนึ่งก็ตาม สรุปก็คือจำเวลาผิดมันเป็นรอบ 9:45 เพราะฉะนั้นเราต้องรอต่ออีกประมาณ 15 นาที เพราะว่าตอนที่เราไปถึงเนี่ยคือประมาณ 9:30 เขาก็จะมีที่ให้นั่งรออยู่นะคะทุกคนบรรยากาศรอบๆก็จะแบบเป็นวิวท่าเรือต่างๆ ซึ่งเกดตกใจหุ่นตรงนั้นมากเพราะว่าเกดสายตาสั้นนึกว่าผี
วันนี้พามาที่ไหนคะ
ที่ญี่ปุ่น
ทราบ
แล้ววันนี้เราจะมาดูตัวอะไร
มาดูตัวอะไร มาดูหลินว่ายน้ำ
และแล้วเวลาที่รอคอยก็เข้ามาถึง 9:45 แล้วเราได้เข้าแล้วค่ะทุกคน
คือทางเข้าเขาก็มีแบบที่ให้เก็บร่มแล้วก็วางรถเข็นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้รถเข็นเข้าแล้วก็ร่มมันเปียกเขาก็ให้ใส่ถุง
เขาก็จะมีเล่มนี้ให้หยิบนะคะทุกคนมีหลายๆภาษาเลยนี่ก็คือทางเข้านะคะ โอ้โห เข้ามาถึงก็เจอปลาเลยเป็นอันดับแรก
จุดที่มันมีปลาแล้วจริงๆ
น่าจะรอบละ15 นาทีค่ะปล่อยให้เข้า
ใช่ใช่ใช่หมายถึงว่า 15 นาทีเพื่อเคลียร์คนไม่ให้มันออกกันอะ
ใช่
ที่ไม่ใช่เข้าได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือมันต้องจองเป็นรอบมา แม่ก็มาซื้อที่แบบ walk in หน้างานนะคะทุกคน วิวบันไดเลื่อนก็จะเป็นประมาณนี้แบบเป็นท่าเรือ ตรงนี้ก็เป็นโซนป่า ชั้นแรกที่เราขึ้นมาเจอ
น่าจะมีสักอย่าง
มีอ๋อตัวนาค คือในนี้ถ่ายยากมาก เพราะว่าคนเยอะมากทุกคน อาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่เยอะนะคะ วันนี้เพราะว่าคนเยอะมาก จะทำเท่าที่ได้
ขนาดเรายังมองไม่เห็นเลย
ใช่
เหมือนเขาจะแยกเป็นแบบเป็นประเภทเป็นหมู่เกาะเป็นทวีปเป็นอะไรต่างๆ แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกให้เราแบบได้อ่านได้นู่นได้นี่ได้นั่น
โลมาน่ารักมากทุกคน
ให้ศึกษาหาข้อมูลแบบเป็นปลาประเภทตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งมันแบบดีมาก
และนี่ก็คือตู้ใหญ่ แบบว่าตู้ใหญ่ที่แบบว่ามีปลา แล้วก็มีฉลามวาฬ เราสองคน หลงอีกแล้ว หลงเสมอ หลงตลอดเวลา สะดุดด้วย
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือฉลามวาฬตัวยักษ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเห็นตลอดเวลาเห็นแบบเพราะว่ามันเป็นแทงใหญ่ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนด้านไหนก็คือจะเห็นหมดค่ะแล้วคือน้องๆปลานะคะ ทุกคนไม่ว่าจะกระเบนฉลามหรืออะไรต่างๆในตู้นะคะ คือแบบน่ารักมาก คือดูเราเพลินมากอะให้นั่งดูเป็นชั่วโมงอะก็ดูได้ เราก็มาแวะปั๊มอันนี้กันนะคะ ทุกคนน่ารักมากพูดเลย
คือมันมีที่ให้ปั๊มแล้วเราไม่มีกระดาษแล้วเราก็ถืออันนี้มา แล้วเราก็เห็นน้องคนอื่นปั๊มเราก็เลยเอามาปั๊มตามมันน่ารักมากเลย
เอกสารการบิน
น่าจะมีสมุดสะสมให้แต่ไม่รู้ว่าเอาตรงไหนอะทุกคน
เหมือนเขาจะให้สำหรับเด็ก
เออน่าจะให้เด็กอะแต่ว่าเราอยากปั๊ม น่ารักมาก
ตัวปั๊มก็จะมีตามจุดต่างๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซนของปูอลาสก้า ซึ่งแบบปูตัวใหญ่มาก เกิดมาไม่เคยเห็นปูตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็มาแวะปั๊มกันสักนิดเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกกลับบ้านนะคะ ทุกคน คือสำหรับเราคือแค่นี้มันก็เพลินแล้วอะเลิศแล้วอะแล้วเราก็เดินแวะถ่ายรูปนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตามจุดต่างๆที่เขาให้เดิน ซึ่งเขาทำทางเดินมันแบบไม่งงเลยทุกคน แค่เดินตามทางไปเรื่อยๆ เขาจะจัดเป็นโซนๆๆตรงนี้ก็แบบมาที่โซนแมงกะพรุน ซึ่งแบบแมงกะพรุนน่ารักมาก
อะไรอีกแล้ว ทุกคนเป็นแบบเป็นเหมือนแมงกะพรุนสนุกอีกแล้ว
แล้วที่พลาดไม่ได้ที่ต้องมาดูเลยที่นี่ก็คือน้องอุ๋ง คือมันอ้วนอะไรขนาดนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าแบบมันน่ารักแบบอ้วนแบบจ้ำม่ำอ่ะ นี่คือภาพแมงกะพรุนแบบสโลว์นะคะทุกคน นี่คือน้องเขาหันหลังอยู่แบบเก๊กเก๊กถ่ายรูป นี่ตัวว่ายมาโชว์ฟิลมาปุ๊บว่ายน้ำเต้นระบำให้ดูนะคะทีนี้ แล้วเราก็เดินต่อมาที่โซนน้องเพนกวิน แต่คือไม่อยากอยู่ตรงนี้นานค่ะทุกคน
คือเพนกวินตรงนั้นเหม็นมาก ก็น่าจะใกล้จบแล้วป้าเพราะเราเจอน้องอุ๋งไปแล้ว
กักกุง
เหมือนอันนี้เป็นโซนปะการังแบบให้ดูปะการังนะทุกคน นี่ จบแล้วค่ะทุกคนหมดแล้ว วันนี้หมดแล้ว ไม่มีแล้ว หมดที่ปะการัง จริงๆหมดที่เพนกวินถ้านับสัตว์นะ
เหม็นมาก
เหม็นเพนกวินตอนนี้ยังเหม็นเพนกวินอยู่เลย
เพนกวินเหม็นคาว
อ๋อจะเป็นร้านขายของฝากแล้วค่ะทุกคน ซื้อไหมไม่น่าซื้ออะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรอคนอื่นข้างนอกเลย
อุ้ยกระชับปองดีกว่า
บ๊ายบายไอเดียใครบอกไม่ซื้อ
ใครบอกไม่
<laughs> ถืออะไรอ่ะ
แล้วไม่ใช่แล้วนะ
เหมือนกันทุกอย่าง ซื้อน้ำมา อะไรไม่รู้ sea salt โซดาเหรอ sea salt โซดา อย่าง มันก็คือหัวเชื้อบูฮาวาย
บูฮาวาย อันนี้โซดาจาก
วานิลา bitter
วานิลา แข็งนะ แข็งมาก
ไม่แย่อร่อยเลยอ่ะ
อร่อย
นี่มันเปรี้ยวๆอ่ะ
ก็บอกว่าอร่อยไง
อร่อยมาก ดี
จังหวะนั้นคือไม่ได้คิดนะคะ พอมาคิดราคาดีๆ 730 เยนนี่ปาไปเกือบ 200 กว่าบาทนะคะ ทุกคนก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับไอติมแล้วก็น้ำนี่เรากลับมาแวะที่เดิมนะคะแถวๆโรงแรมนะคะทุกคนแล้วมาญี่ปุ่นจะมาพลาดตู้คีบได้ยังไง เราก็ต้องคีบสักครั้งหนึ่งในชีวิตว่าเอ๊ะมันจะได้หรือเปล่า ต่อที่กดกาชาปองนะคะ ถึงแม้ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอกดมาแล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไร แต่ว่าเราก็อยากกดนะคะทุกคน สนองในตัวเอง เราเก็บเป็นประเภทที่แบบชอบเก็บของกระจุกกระจิกอยู่แล้ว คือตู้กาชาปองคือแบบไม่พลาดเลยอะถือเต็มไม้เต็มมือตลอดอะไม่ว่าจะอะไรก็ไม่รู้ก็คือกดหมดค่ะทุกคน
เฮ้ยได้แล้ว แต่แรกเลยไม่ต้องกดแล้วพอแล้ว เราสั่งไปทั้งหมด3อย่างก็คือ มีโอ้ยอันนู้นนู้น อันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน ด้วยความที่ <laughs> สภาพหัวคือด้วยความที่วันนี้
Aquarium มาแล้วทีเนี้ยมันเหลือเวลาช่วงบ่ายซึ่งเราไม่ได้มีแผนอะไรเราก็เลยขอแยกออกมาเดินที่แถวโรงแรมนะคะ แถวชินไซบาชิแล้วก็นัมบะนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ตลาดคุโรโมนที่เรามาวันแรกแล้วก็หาอะไรกินกัน
ก่อนที่จะเดินกลับโรงแรมกัน3คนซึ่งไอเดียที่สภาพเป็นอย่างนั้นเพราะว่า คืออยู่ๆคือตอนเนี้ยคือตอนนั้นเก๋พูดว่า นี่คือเราเดินวนๆกันไปวนกันมาจนจำได้แล้วว่าตอนทางไหนไปยังไง แล้วไอเดียอยู่ก็บอกว่าใช่แล้วก็มันพ่นน้ำลายออกมาแล้วน้ำลายก็ย้อยลงมาที่ปากอ่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเดิมร้านเดียวกับวันแรกนะคะ แค่เปลี่ยนที่นั่งมานั่งแบบ private นิดนึง ไม่ได้นั่งอยู่ตรงข้างหน้าที่เชฟทำแล้วอาหารที่นี่คือมันสดแล้วมันแบบไม่ได้แพง มันดีแบบดีคือเข้ามาแล้วแบบรู้สึกประทับใจมาก
ถึงแม้เราจะพูดญี่ปุ่นไม่ได้ อังกฤษก็ไม่คล่อง แต่ว่าไม่กลัวอดตายค่ะทุกคน เพราะว่ามันง่ายมากในการสั่งนะคะทุกคน แค่กดจอแล้วมันก็จะมาส่งแบบนี้เลย
ซึ่งตอนนี้นะคะก็เช็ดมือก่อน
แล้วพูดเลยว่าอาหารที่นี่รอไม่นานค่ะทุกคน อาจจะเพราะว่าเอ๊ะข้างหน้าไม่ค่อยมีคนหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ช่วงที่แบบทุกคนกินข้าวกันนะคะทุกคน
feel ซูชิโร่แต่ว่าน่าจะง่ายกว่าซูชิโร่
ง่ายกว่า เพราะซูชิโร่เราจ่ายตังค์ไม่เป็น <laughs> เราก็เลยไม่กิน
แล้วเราก็ซื้อไม่เป็น
เพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาไม่มีพนักงานแล้วเรามีแต่เงินสดแล้วเมื่อกี้ขึ้นไม่ถึงแล้ว แล้วคือซูชิโร่กับ
แล้วก็อ่านไม่ออกกดไม่เป็นจองไม่เป็น
แล้ว มันต้องกดเหมือนแบบเวลากดเข้าไป
สวัสดีค่ะกี่ที่คะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นเครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นคือกดไม่เป็นตอนแรกอะถึงแล้วดูคนข้างหน้าแล้ว
กำลังจะเอา
Google Translate ข้างหลังแก้วอะไอ้เร็วๆข้างหลังเขาต่อแถวเยอะมากใช่โอเคไปต่อหลังใหม่เพื่อจะได้แบบรอกันบ้าง
ใช้เวลา
สรุปเสร็จปุ๊บมีคนมาคนเดียวแล้วไม่กดอะไรเลยจริงแล้วนี่ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็คือโอเคที่ร้านอื่นกัน
ก็มาที่ร้านนี้ร้านนี้ก็อยู่ในตลาดคุโรโมะนะคะ ก็เดินเข้ามาก็เลี้ยวขวา แล้วก็จะมีหน้าร้านที่แบบใหญ่ๆสีดำๆป้ายก็จะแบบว่าเป็น อันเนี้ยทุกคน นี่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  ใช่ใช่ใช่มีป้ายแบบตกมงดอกไม้
ใช่เปิด 10:30
อยู่หน้าร้านเปิด 10:30 ถึง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง ร้านนี้ดี มีอันนี้แล้วก็ อันนี้ให้ ซึ่งมันเป็นชาเขียว แล้วก็ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็ ตักเข้าไปในนี้เขาเขียนไว้ว่า1-2 ช้อนน่ากำลังดี นี่ พอจ้ะ น่ากินมาก ตอนนี้พวกเราได้รับภารกิจให้ซื้อเมลอนที่ครั้งที่แล้วนะเคยซื้อมา แต่ คนที่ไปกับน้ามีแค่ไอ้นี่ แล้วมันเดินวนประมาณ3รอบ เอ๊ะ มึงอยู่หรืออยู่ตรงนั้น หรือกูเดิน กูว่ากูเดินไปลึกกว่านี้นะ อ่ะ พอเดินเข้ามา เฮ้ย มึงกูยังเดินไม่ถึงตรงนี้นะ บอกได้แค่ว่าร้านที่หน้าร้านมีสตรอเบอรี่เยอะๆ มึงและนี่คือตลาด คุโรโมงที่ มีสตรอเบอรี่ทั่วตลาดครับ
สตรอเบอรี่มันอยู่ทางนู้นอ่ะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้น ไม่ใช่ อ่ะ ผิดทางอีกแล้ว หลง
หลังจากที่หาสตรอเบอรี่นานไม่เจอก็เลยเปลี่ยน plan มาหาร้านสตรอเบอรี่ที่เจอเมื่อกี้และอยากกินนะคะทุกคน แล้วคนขายน่ารักมาก คือแบบว่าเขาบอกว่าเออจะถ่ายไหมถ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวเขาแบบไอ้นี่ให้ แล้วเขาก็รอจนเราตั้งกล้องเสร็จแล้วเขาก็ให้เราถ่ายนะคะทุกคน ซึ่งแบบน่ารักมาก แล้วเขาเห็นเรามากัน3คนนะคะทุกคน แล้วเขาก็เลยหยิบส้อมมาให้เรา3อันนะคะทุกคน ซึ่งแบบโอ้ how cute เดี๋ยวเกจะชิมให้ดูเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะทุกคน ดูจากปากแต่ละคนก็คือ
อร่อยใช่ไหม อร่อยอ่ะ อร่อยไหม อร่อยมาก
สตรอเบอรี่หมดแล้วแต่ความอร่อยยังไม่หมดค่ะโซยช็อกโกแลตต่อสิคะรออะไรสองคนนั้นอาจจะเป็นสตรอเบอรี่ lover แต่ว่าเกดเนี่ยช็อกโกแลต lover คือชอบมากนี่คือพกกลับโรงแรมเตรียมเอากลับไปกินต่อเนี่ย
ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปปราสาท Osaka กันโดยนั่งรถไฟฟ้า ตอนนี้เราอยู่ตรงปราสาท Osaka แล้วแต่ว่าคนเยอะมากเราเลยคิดว่าเราจะไม่ขึ้นใช่ใช่ใช่
ฝนตกหนักขึ้น ฝนตกหนัก
ฝนแรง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  คือเข้ามาแล้วตกใจนินจา แบบตกใจจริงๆนินจาข้างหลังตรงนู้นอะ คือแบบเดินมาแล้วตกใจอะ เหมือนเวอร์
พอเห็นตู้นี้แล้วคือต้องแวะเลยนะคะทุกคนคือแบบมันอดใจไม่ไหวจริง feel เซียมซีแบบว่าล้วงเองอะทุกคนแบบมันเป็นโชคที่เรากำหนดด้วยมือของเราและเราเลือกเองนะคะทุกคนแกะอ่านท้ายคลิป
เราออกจากปราสาท Osaka แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปอีกวัดหนึ่งก็พอไปอีกวัดหนึ่งเสร็จแล้วก็จะกลับไปแถวชินชาบาชิแล้วนะคะแบบแถวโรงแรมแถวดงบุริอะไรอย่างนี้และนี่นะคะซื้องู ตัวเท่าควายกลับบ้าน งูกินควายได้ตัวนี้
กินควายได้หนึ่งตัว
สีชมพูแต่สีนี้น่ารักมากแต่ว่าสีอื่นจะแบบน่ารักเอ้ยไม่ใช่สีอื่นน่ากลัว
น่ารัก แอบน่ากลัวนิดหน่อยแล้วก็มีสีหนึ่งที่น่ารักคือสีขาว
<laughs> เออ ระหว่างนี้คือต้องกางร่ม ให้ไอเดียทำงาน ซึ่ง โอ้ขอบใจ ฝนที่นี่อาจจะไม่ค่อยแรงนะคะแต่ว่าลมแรงมากลมคือน่าจะแบบพับขึ้นไปได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้พับมารอบนึงแหละ
แล้วเราก็มาถึงแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็ไหว้พระขอพรกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่เดินมาทั้งวันแล้ว นี่ทำการขอพรอย่างตั้งใจมาก
แดกซูชิแล้ว
และวันนี้วันสุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกัน3คนอีกแล้ว สภาพเป็นตอนนี้นะคะทุกคนเพราะว่าถือกล้องแปลกๆเราจะไปที่ร้าน100เยนอีกรอบหนึ่ง
สตรอเบอรี่ท้องท้องไหม
คือจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาแบบ 11 โมงกว่า ซึ่งเราก็น่าจะต้องแบบหาอะไรกินกันได้แหละ แต่ว่าตอนนี้คือเรากำลังรอ คุณเกต เดินดูอะไร something ก่อน
ใช้ของตู้นะจ๊ะ
ซึ่งตอนนี้คนที่หิวข้าวก็คือ
ตัน ตันตันอุ้ย
นี่ แต่ว่า เกตยังไม่เสร็จสักที
คือตอนนี้เรากำลังหาอะไรกินอยู่แล้วแต่เราไม่รู้จะกิน อะไร
อันนู้นคืออะไรแดงๆนั่น
อะไรดี ราเมง สรุปว่าเราก็ต้องกลับมาเดินวนแบบ แถวโรงแรมอีกทีนึงเพราะว่า เราไม่รู้จะกินอะไรนะคะทุกคน
หมูย่าง เนี่ยไก่ทอด
ร้านไหนที่เนื้อหมดเลยครีมกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่กินเนื้อ สรุปก็คือเราจะไปกินโคโค่เพราะว่าอยากรู้ว่าโคโค่ที่นี่เป็นยังไง เปล่าหรอก จริงๆแล้วอยากกินแกงกะหรี่
เออแต่หาร้านไม่เจอ
ก็เลยจะต้องไปโคโค่
ร้านแกงกะหรี่หายากกว่าที่คิดอะ
ไม่แถวนี้มันมีแต่แบบทาโกยากิ มีแต่พิซซ่าญี่ปุ่น มันมีแต่ของกินเล่นมันเหมือนแบบเป็น
แต่เมื่อวาน
food street อะ
เธอเมื่อ
สิ่งที่โคโค่ญี่ปุ่นต่างจากที่ไทยนะคะ ก็คือที่ไทยมันแบบเลือกระดับความเผ็ดได้เลยใช่ปะแต่ที่นี่คือแบบมีลดข้าวมีเพิ่มข้าวซึ่งถ้าลดข้าวอะจากปริมาณที่เขาบอกอะมันก็จะลดเงินที่เราต้องจ่ายด้วยแล้วก็แต่ถ้าเพิ่มข้าวก็เพิ่มตังค์ปกติใช่ปะแต่ส่วนความเผ็ดอะ ซึ่งถ้าสมมติเผ็ดระดับ3 4 5อะไรเงี้ยขึ้นไปอะเขาคิดเงินเพิ่มไว้แต่ว่าที่ไทยอะก็คือเลือกระดับความเผ็ดได้เลยมันต่างกันตรงนี้ แต่อาหารช้ามากรอเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะได้กิน ทุกคนวันนี้มันคือวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่เพราะพรุ่งนี้เราต้องบินกลับแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าคือด้วยความที่เราเดินกันเอง3คนน่ะ คือเราไม่รู้ว่าตอนเย็นจะกินอะไรเพราะว่าเพิ่งกินโคโค่เป็นข้าวกลางวันตอนประมาณ 2-3 โมงแล้วไม่รู้จะกินอะไรก็เลยแบบงั้นถ้าอย่างนั้นน่ะกินซื้อ Family Mart ขึ้นมากินไหมเพราะยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องแบบไปกินราเมงทิ้งท้ายก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วแบบมันกินแต่เดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ท้ายังไม่ทันได้ถ่ายเลยแล้วก็กินไปแล้ว <laughs> Ketchup พาสต้าปะ
มัน มันเป็นมะเขือเทศ
Ketchup พาสต้าแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าผสมอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเป็นมะ
ก็อันนี้เป็น
อยากกินขนม
เนื้อนะคะทุกคนอันนี้เป็น Triple Meat กระแตงนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไป ปราสาท Osaka มาเราก็จะแกะให้ทุกคนดูว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวขอ search ก่อนนะว่าตรงนี้มันแปลว่าอะไร
มันแปลว่า ประกาศจากฮิเดโยชิ โทโยโทมิ
อ๋อมันเปิดออกมาอยู่ด้านนี้อยู่ข้างหลังนี่ อ๋อมันเป็นลายมันเลยนี่ข้างในไม่มีอะไรเป็นกระดาษเปล่าๆความปรารถนาของฉันไม่เป็นจริงในวันนี้หรือพรุ่ง ระวังอย่าฟุ่มเฟือยจนเกินไป มีคนขวางทางแม้ว่าคุณจะมีข้อร้องเรียนแต่การประหยัดเงินในการเดินทางเป็นสิ่งที่ดีอย่างน่าประหลาดใจมาทบทวนเส้นทางอาชีพของเราและพบแพทย์อย่างถูกต้องกันเถอะ โปรดทราบว่ามันจะเปลี่ยนความคิดเห็น เอียงวะ อ่ะพอประเด็นคืออะไรไหมพอ พอถ่ายอีกรอบ มันเปลี่ยนคำทำนายใหม่อีกแล้ว เอี่ยงวะ เนี่ยค่ะทุกคน คือมันแบบ มันหอมมาก น่ากินมาก อันนี้เป็นรสซีฟู้ด ขอชิมได้ปะ ทุกคนเกดไปเจอตัวนี้มา มันน่าลองมาก คือแบบอยู่ไทยไม่เคยเห็นอะเห็นแค่แบบเป็นสแปมอย่างเดียวใช่ปะแล้วก็ไม่เคยลองกินด้วย นี่คือจะเป็นครั้งแรกที่เกดลอง ก็มันจะมีไข่ แล้วก็เป็นสแปมตรงกลางนะคะ แล้วก็มีสาหร่ายห่อ อร่อยอะแบบเค็มๆหวาน อร่อยปะ เค็มๆหวานๆกลางทุกคนตอนนี้เราก็จะมากินอันนี้มาลองกินดู เพราะว่าเห็นรีวิวใน TikTok ใน Lemon Egg ว่าอร่อย เฮ้ยหอม เนี่ยค่ะ ก็อร่อยนะแบบมันเค็มๆอ่ะ ใส่ชีสน่าจะชอบ <laughs> เอ้ยไม่ชอบแน่เลยมันเค็ม ใช่ไหม
และก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลาญี่ปุ่นแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วเนาะ แล้วก็เตรียมไปบินที่สนามบินนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ